ทริป100 โล touring 100 โลนะครับ touring 100 โล
100 โลนี่คือน้ำหนัก
ใช่100 โลคือน้ำหนักทริป100 โลครับ
ทวีศักดิ์จิตใจตรงนะ
โอ้เดี๋ยววีศักดิ์นะครับ
ครับครับ เหลืออีก2 เดือนก็เกษียณแล้ว
อีก2 เดือนเกษียณ
เออ
โอ้โห
เอ
คอยพาเพียบเลย
เออชอบเป็นคนชอบเครื่องรางของขลังอะนะ
เออเดี๋ยว เพียบเลย
เครื่องรางเครื่องราง กำลังปรับภูมิทัศน์หน่วยเราสิ เพราะตรงกลางคืนเนี่ยช้างเขาจะเดินรอบเลย
อ๋อ เดินรอบเลย
ใช่ใช่เนี่ยลอยลอยทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ถามว่าสุดแนวเนี่ยไปดูได้ลอย อืม แล้วไปเที่ยวไหนกันมาเนี่ยพวกท่านเนี่ย
อ๋อมาจากระยองครับว่าจะไปจันทบุรีครับ
เหรอเออเออ
จะไปคิชกูฏนะครับ
ครับครับครับอืมอืมอืมครับ อืม
อันนี้พอดีเขาอยากแวะเข้ามา
เชิญเชิญเชิญเออเออเออ
อันนี้มันเป็นเรียกหน่วยพิทักษ์
อุ
อ๋อ
หน่วย
ชื่ออะไรครับ
มันอยู่เขต
อุทยานแห่งชาติ
ของเขาชะเมาแล้ว
เขาชะเมาเขาวงอันนี้หน่วยพิทักษ์พวาภูสำหรับพัก
อ๋อ
ของเจ้าที่สายตรวจอย่างผมเนี่ยครับ เขาทำเอาไว้สำหรับว่า
แต่พวกผมมากางเต็นท์นอนอะไรไม่ได้ไหม
ป้องกัน ได้สิได้สิ
ได้ละ
ถ้าเราไม่กลัวพ่อช้างแต่ถ้าเรามากันเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาหรอกเพราะ
ไม่กลัว
อ๋อ
เรามาเป็นทีมเราเวลาเข้ามาเราพยายามอยู่กันเป็นกลุ่มพยายามส่งเสียงนะเขาก็จะห่างเราไป
ว่าไงครับ
เออ เนี่ยรอยเขา
นี่รอย
เนี่ยนี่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 รอยเขา
นี่ก็รอยเข้า
เนี่ยรอยเขา
โหเดินแทบยุบเลยอ่ะ
เออเนี่ยรอยช้าง
เดินลุยน้ำไปเลยนะ
เนี่ย
เล่นน้ำเลย
ครับ เขาหลบเราครับเขาหลบ
อู้
พอลุงขอที่ทำมาหากินด้วย20 ไร่30ตัวนี้5 ตันนะ อ้วนมากเลี้ยงน้องอยู่เลี้ยงน้องเล็กอยู่
ไปที่ไหนก็มีแต่หมารักครับ
ได้ความรู้กันไปนะครับ ไปเดินทางกันต่อ หาข้าวกิน
เปิดหัวเรื่องมาก็ยังไม่ได้กล่าวคำว่าสวัสดีเลยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ผมอิดจากช่อง PHAKPHOOMTODAYch วันนี้ก็จะพาสมาชิกในแก๊งออกเที่ยวอีกแล้วนะครับ แต่จะไปที่จังหวัดจันทบุรี แต่จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับผม
น้ำเย็นดีครับน้ำเยอะด้วยช่วงนี้ที่จันทบุรีที่ น้ำตกคลองใบบุญ ตอนนั้นน่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวผมพาเดินไป เอาลื่นเอาลุยตกน้ำซะแล้ว เดินข้ามมาก็เป็นอย่างนี้เลย เป็นไงบ้างครับ การเดินทางครั้งแรกกับผมมีความรู้สึกไงบ้างครับ
โอเคนะครับ
โอเคไงครับ
<laughs> ไปทางนี้ไม่เหมือนใครดีครับ
คิชกูฏโฮมสเตย์
คุณทำเท่เฉยใช่ไหมครับ
ไม่เท่เลยครับ <laughs> เกือบกิ้งแล้ว
โอ้ยรอเย็นสุดยอดครับ
โอเคครับ ผมอิดจากช่อง PHAKPHOOMTODAYch ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับกับคลิปที่มากับเพื่อนฝูงแค่นี้นะ ไปแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ เย็น